มาดูโอปป้าซงจุนกิกันมาดีกว่านะคะเมื่อวานเราก็เพิ่งอัปเดตกันไปถึงผลงานล่าสุดของโอปป้านะคะ 20 กุมภาพันธ์น้องก็เหมือนเป็นโฆษกส่วนตัวนะคะประกาศทุกวันทุกวันล่าสุดนะคะเจ้าตัวเปิด Instagram แล้วโอ้โหยอดผู้ติดตามตอนนี้ 780,000 คนแล้วล่ะค่ะ โพสต์ 5 รูปเท่านั้นนะคะถึงแม้ว่าซงจุนกิจะเคยให้สัมภาษณ์ว่าเขานั้นไม่สนใจที่จะเล่นโซเชียลมีเดียเท่าไหร่เพราะเป็นคนที่ไม่สันทัดในเรื่องของเทคโนโลยีนะคะแต่ด้วยสถานการณ์โควิด -19 ที่ทำให้โอป้านะคะไม่ได้ทำกิจกรรมเพื่อพบปะกับแฟนคลับเลยก็ทำให้เขาตัดสินใจเปิด Account Instagram ของตัวเองอย่างเป็นทางการไปในวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาค่ะโดย Instagram ของซงจุนกินะคะก็เรียกได้ว่า popular เอามากๆ
ภายในระยะเวลาเพียงแค่ 3 วันเท่านั้นนะครับ หลังจากที่ได้เปิดตัว IG อย่างเป็นทางการไปแล้ว IG ของนักแสดงหนุ่มวัย 35 ปีครับ ก็มีผู้ติดตามมากกว่า 751,000 คน โดยตัวเลขผู้ติดตามก็ยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ นอกจากนี้ครับสถิติที่น่าทึ่งมากๆก็คือ IG ของซงจุนกิ มีจำนวนไลค์มากกว่า 1,700,000 ครั้งแล้วด้วย โดยทั้งจำนวนผู้ติดตามแล้วก็จำนวนไลค์ที่ยังคงเพิ่มสูงขึ้นทุกๆวันทุกๆชั่วโมงเนี่ยนะครับ โดยรูปทุกรูปที่ซงจุนกิโพสต์นั้นมีเพียงแค่ตัวอีโมจิแล้วก็แฮชแท็กที่เป็นชื่อของตัวเองเท่านั้น โดยที่ไม่มีการเขียนแคปชั่นประกอบรูปเป็นตัวอักษรแต่อย่างใดครับ
คนแรกที่ออกมาโพสต์ว่าซงจุนกินั้นเปิด Account Instagram ก็คือต้นสังกัดของเขาเองนะคะโดยมีข้อความมาบอกว่าเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์บอกก๊อกก๊อกก๊อกนะคะมีของหวานที่หวานกว่าช็อกโกแลตมาเสิร์ฟนั่นก็คือโอป้าซงจุนกินั้นเปิด
ครับ
Account Instagram อย่างเป็นทางการแล้วจ้าก็ไป follow กันได้นะคะน้องก็ follow เรียบร้อยแต่ก็ต้องดูด้วยนะว่าอันไหนเนี่ยเป็นของจริงเพราะว่าบางอันก็คือเป็นเหมือนแฟนคลับเขาทำขึ้นมาตัวอักษรเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะคะต้องไปสังเกตดีๆ
อ๋อ เพราะว่าก่อนหน้านี้ตัวซงจุนกิก็ไม่มี IG ใช่ไหมก็เลยมีแฟนคลับเนี่ยเอาชื่อเขาไปทำ
ใช่ ค่ะ
นี่เขาใช้ชื่อจริงเลยใช่ปะซงจุนกินี้เลย
ใช่เป็นแบบ hi แล้วก็ underscore ซงจุนกินะคะแต่ว่าแฟนคลับก็เป็น hi แล้วก็ underscore 2อันซงจุนกิอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็ต้องดูดีๆก่อนนะครับผม
ค่ะ
แต่ถ้าดูยอดผู้ติดตามเนี่ยก็ดูง่ายอยู่แล้ว เพราะว่าเยอะตอนนี้น่าจะทะลุล้านไปเรียบร้อยแล้วมั้ง
ใช่ถูกต้อง ก็เกือบถึง 780,000 นะคะ
ครับผม